สวัสดีครับสวัสดีครับ หาขี้กลัวแล้วที่เขาตกที่เอาแล้วลูกสวัสดีครับแม่ยุ้ย เกี่ยนวะ สี่สี่ครับ สวัสดีครับ พี่แอนสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลย
สวัสดีทุกคนนะครับ หายไปนานเลยแม่สวัสดีครับ ไม่ได้แต่งหน้า4 วัน 5 วัน ไม่รู้ว่าจะเหมือนเดิมไหม
อีก
สวัสดีครับสวัสดีแม่ครับสวัสดีทุกคนครับ
สารภาพตามตรง
ไม่หลับ
เมาแล้วก็หลับ ตอนแรกกะว่าจะไปแล้วบอกว่าเฮ้ย แก้วเดี๋ยวไปดูลูกปุ๊บเดี๋ยวไปต่อ กูหลับก่อนเมียกูอีก กำลังมันเลยแค่หลับ
ที่ อะไรอะเขาส่งมาบอกว่าอ้าวพี่เบลหลับไปแล้ว
กูหลับ ถูกปะล่ะ อย่างน้อยไม่อ้วกอ่ะ กูไม่อ้วกแล้วกัน พวกคออ่อนเมื่อไหร่ก็ได้แดกแบบเนี้ย
แดกไวน์ กินไวน์ไป2 ขวดอะแชมเปญนี่ขวด เอ้ยขวดหนึ่งแชมเปญขวด
กินคนเดียวอะไวน์ขวดหนึ่งไอบอล ยังโหด
ไอ้สัตว์อ้วกยังไม่ ยังไงนี่รถ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บรรทุก พี่โป้ไปล้างห้องน้ำเลยรู้เลยอ่ะ ตอนแรกเรียกลวกอ้วกในของหาดแล้วนี้เราไอ้เฮ้ยเรา ไอ้นี่ครอบครูมาอะไรมา
อ้วกพื้นไปเลยนั่นน่ะ อ้วกใส่พื้นไปเลย
ดูเสื้อกล้ามพี่บิ๊ก ไอ้ดูเสื้อกล้าม Thank you thank you
ขอโทษกันอีก
สวัสดีครับสวัสดีครับ น้ำมะขามลูกสาวของวันนี้นะโอ้ขอบคุณครับขอบคุณมากๆนะครับ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ทุกคนขออภัยด้วยนะ ฮะ
ไอ้เหี้ยเลิกบุหรี่อ่ะ การลมหายใจ
เออ ฮะ ดี
แบบเสลดในคอนี่เยอะก็ไม่ค่อยมีแล้วอ่ะ
อ่ะกี่วันแล้วเนี่ยกี่เดือนแล้ว
เดือนนึงแล้ว
เออ แต่มันก็ยังไอ้นี้อยู่ใช่ปะล่ะอยากอยู่
ไม่แล้วอ่ะไอ้บอมบอกว่าอยู่กูไม่อยากแล้วนะ
เออดีแล้วล่ะ ขออนุญาตนะครับแป๊บนึง
ครับสวัสดีครับส่งกำลังใจให้หน่อยนะแบตจะหมดแล้ว
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้ให้ขอลำมาด้วยนะ แชมป์อ่ะเขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยนตัว สวัสดีครับแม่ครับสวัสดีสวัสดีออฟครับสวัสดีพี่ฝนด้วยครับ
เราเขียนคิ้วเอียงหรือว่ากระจกมันเบี้ยววะโอ้40แล้วขอบคุณแม่ชีพครับ พี่บาสพี่บาส เออใช่มึงมีรายชื่อรำถวายมือ สวัสดีครับสวัสดีครับ40พวงแล้วขอบคุณครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง ขออนุญาตแต่งหน้าแป๊บนึง สวัสดีครับ
เอานะครับทุกคน สวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีแม่ๆทุกคนสวัสดีนะครับ ขออนุญาตแต่งหน้าก่อนนะครับเดี๋ยวก็คุยด้วยนะครับ วันนี้วันแรกนะเจอกันหน้าลิเกนะครับ
สวัสดีครับ ก็เยอะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอจอขอใจเป็นกำลังใจให้กันก่อนนะครับ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีคนมาทวงตังค์
มันยังไม่ได้เป่านะเลอะเลยอ่ะ
นบนบนบยืนชี้หน้าหน่อย นบ ช่วยหน่อยครับ ช่วยหน่อย มีอะไรช่วยหน่อย
ทำไมยังไม่จบอีกนะเนี่ย
ไม่จบแล้วสิ มีคนเดี๋ยวพรุ่งนี้มีคนมาทวงตังค์ เอาทนายมาด้วย มาทวงตังค์เขาเนี่ย เอาตังค์ไป500,000 กว่าบาท เพราะกูน่าจะรู้
ใครวะ โอ้ขอบคุณครับ แม่อาขอบคุณครับขอบคุณแม่ชีขอบคุณแม่แม่ทุกท่านเลยนะครับ ว้าย ว้าย ขอบคุณครับ
ลง สวัสดีครับสำหรับพี่น้องทุกท่านนะครับตอนนี้ ทีมงานปีพาทของคุณสมานบุญตันนะครับก็ กำลังโหมโรงติดตามครูอยู่
อะไรนะ
สำหรับพี่น้องมาถึงแล้วมีเสือมีเสื้อน้ำก็
กูเตือนไปหมดแล้ว รถเที่ยวมาก็ไปเช่าเต็นท์มา
หาปูรองนั่งครับคืนนี้เพียงคืนเดียวนะครับ
รถเที่ยวมาไปเช่าเต็นท์มา
แล้วก็อย่าลืมนะครับไปอุดหนุนร้านค้ากันด้วยครับเป็นช่วง
อย่าไปกลัวพี่ชั่วอย่าไปกลัว อย่าไปกลัว
ที่
อย่าไปกลัว
แม่ค้าหลาก
ไม่ต้องกลัว
เลิศจังโอ้ขอบคุณครับ
หลายนะครับ
แม่งไม่มีอะไรจริงเลย
ก็เดินดูหลายๆร้านครับคืนนี้แม่ค้าเยอะนะครับ
เลิศจังปังจริงโอ้ขอบคุณครับ แต่ก็แค่นะครับเปิดฤดูกาลหยุดมา5 วันเปิด
อยากทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็มานะครับอร่อยที่สุดในอยุธยา
ให้พวงมาลัยก็ได้คนละพวง2 พวงได้หมดเลยนะครับขอบคุณแม่จ๋าขอบคุณแม่ฉันนะ
พร้อมด้วยผัดไทยภูอ้อนะครับนี่
ขอให้แม่ๆทุกท่านพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมไลฟ์เนาะ
หรืออาหารตามสั่งขอเชิญลุกเข้ามานะครับพี่น้องนี่
แข็งแรงร่ำรวยนะครับทำการสิ่งใดขอให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ
ก็อุดหนุนกันหลายร้านด้วยกันเยอะเลยพี่น้องเดินดูกันก่อน
โดได้เอากาวไปป่ะ
เอามาครับเอามา
เดี๋ยวได้ชมกันแน่นะครับสำหรับคืนนี้ เรื่องที่เจ้าภาพขอไว้
ผมร้อนไปห้ามผมแม่
ขอบคุณนะครับสำหรับห้างจำกัดอันติอินเตอร์
เพราะว่าหนูว่าหนูนิ่งสุดแล้ว
จำคำข้าไว้นะข้าบอกว่าไม่ต้องพูดกับใครทั้งสิ้น
เนเธอร์แลนด์นะครับ รับสมัครชายหญิงจำนวนมาก
ไม่ใช่ไม่เดี๋ยวหนูพูดกับครูหน่อยพูดตรงๆนะ
คิดถึงงานคิดถึงห้าง
หนูเข้าใจคนที่ครูบอกว่าสักวันจะรู้ความจริงหนูเข้าใจแล้ว
จริงนะครับ
สักวันจะรู้ความจริง
และรู้แล้ว
ตั้งอยู่สระบุรีนะครับพี่น้อง
มี
ขอบคุณเจ้าภาพคุณลิเกนะครับคุณพงศิริ
ใช่นะเก่าสนับใหม่
คุณราวงนะครับขอบคุณ
น่าจะสลับเก่านี่ นั่นแหละนั่นแหละ
ไงบ้างเมื่อวาน
ที่เป็นเจ้าภาพคุณลิเกนะครับ
เป็นไงบ้างเมื่อวาน
คุณบอสเพชร
วันก่อน
ถวายกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เยอะ
ภายในเนื้อนาบุญของวัดโพธิ์เขมาราม
ได้เยอะปะ
ตำบลบ้านพร้อ อำเภอบางปะหันจังหวัดอยุธยานะครับ
เอาเดียว
บอลมีสีขาวป่ะครับ มีสีขาวไหม
จะ2 ทุ่มแล้วเหรอ โอ้ขอบคุณครับ วันนี้การแสดงเริ่มอะไรจะวันนี้ รอวันแต่งฮะ นี่เราซื้อคริสตัลไว้ทำชุดใหม่ใส่วันไหว้ครูอีก คริสตัลขาด100กว่าเม็ดเราเลยซื้อยกกล่องเลยฮะกล่องหนึ่งประมาณ300กว่าเม็ดแต่ไม่รู้เท่าไหร่เดี๋ยวรอถามครูประสิทธิ์ก่อน มาแล้วสวัสดีครับ
บอลต้นนะพี่
ทำงานเหนื่อยมากวันนี้สู้ๆนะครับพี่ทราย สวัสดีพี่บาสครับสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยสวัสดีบ้านเราด้วยนะ บ้านเราเข้ามากันหลายคนเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับน้องแมวสวัสดีครับสวัสดีครับดีใจที่กลับมาด้วย <laughs> ดีใจที่กลับมาเด้อน้องนิวครับสวัสดีครับพี่บาสดีใจที่พวกพี่ๆกลับมาเหมือนกันรอถ่ายภาพเลยนะโอ้ขอบคุณครับชุดใหม่ โอ้ชุดใหม่ ไม่แน่ใจอะ สีไหนเสร็จก่อนก็สีนั้นฮะ ไม่รู้จะทำสีไหนนะไม่แน่ใจเพราะทำหลายชุดเผื่อวันเกิดด้วยฮะ เผื่อทำชุดวันเกิดด้วย
หนึ่งสอง สำหรับช่วงนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับการโหมโรงบูชาครู เดี๋ยวช่วงนี้ก็จะมีนักร้อง พิการนะครับทางด้านสายตานะครับที่ จะมาขอใช้ร้องเพลงบนเวทีศรราม เอาคนละเพลงก็แล้วกันคนละเพลง
รอโอ้โหได้หมดขอบคุณครับ
เอาเชิญเลยครับพี่เลี้ยงนะครับ เอาเชิญเรียกก่อนเลยนะครับ ห่างหายเวทีศรรามไปเท่าไหร่คืนเลยครับ
เข้าไปดิ
ขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องมาถึงแล้วนะครับ ก็
ม่อน
แบ่งด้านประกันคงนะครับสำหรับคืนนี้เพียงคืนเดียวนะครับ
8 คนครับ 8 คน 8 คน มีม่อนเกียร์โดนิวบอล
เดี๋ยวศิลปินก็จะ ลงมารำถวายที่
นนท์แล้วก็
ทางเจ้าภาพได้บอกเอาไว้นะครับพี่น้อง
อ๋อได้ครับก็พี่เบลแล้วก็
ช่วงนี้นะครับฟังนักร้องผู้พิการทางด้านสายตานะครับสักหนึ่งผลงานเพลง
พี่ปาร์คก็ได้ครับอีกคนพี่ปาร์ค
ใครมีความเมตตาสงสารก็ เดินมาให้ได้เลยนะครับ จะมากจะน้อยไม่เป็นไรครับพี่น้อง
หน้า
ช่วงนี้จะให้ของลูกชายก็ได้
หน้าเอวละลาน
ใช่ลูกชายเขาก็เดินอยู่ด้านล่างนะครับ
เอละลาน
ก็ขอเราใจดนตรีที่รักสักครู่
ออกมายืนชี้หน้าอยู่
ไม่เจอครับ ไปห้องน้ำด้วยห้องน้ำอยู่ใกล้ๆนะครับ เดินไปที่มิกแล้วเดี๋ยวก็เปิดไฟ ครับ
ขอบคุณดีเจนะครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทางด้านหน้าเวทีนะครับ
ขอบคุณสำหรับทางด้านเสียงปรบมือนะครับขอบคุณทางด้าน
ดูทรงผม กี่พวงแล้วสวัสดีแม่ชูครับ แม่ชูครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณกำลังใจจากทางไกลมากๆนะครับ เราหยุดไป5วันนะเราหยุดไป5วันนะแล้วก็มาเปิดฤดูกาลใหม่วันนี้นะครับแม่
พี่ดาวขอเปลี่ยนสีน้ำเงินได้ปะ
รวมๆกันส่งเลยเนี่ยคนละพวง2พวงได้หมดเลยนะครับ
โมอ่ะ
เอาตอนนี้ศิลปินเสร็จแล้วนะครับ
โมไม่จำเป็นต้องมีรายชื่อก็ได้
รถที่จะมารับศิลปินไปรำที่บ้านอยู่ตรงไหนครับ มารับศิลปินด้วยนะครับ
เอาสีอะไรมาบ้างพี่ ชมพูก็ได้ชมพูก็ได้ เบลเดียว
ถามครูประสิทธิ์เลยลูกเดินไปด่านเสื้อดำบอกว่าครูครับมีของใครบ้าง
ใส่วันนี้เลยป่ะ
ใช่ใช่ ถามยัง
นะครับร้องรอกำลังใจอยู่นะครับตอนนี้ ยังไม่ได้เลยนะครับใครมีความเมตตาสงสารก็ เดินมาให้ด้านหน้าเวทีได้เลยนะครับ
สวัสดีครับผมตั้งเลยใช่ครับ
เดี๋ยวจะให้กับ
สวัสดีครับโอ้ทรงผม
ใครให้ได้ครับเดินอยู่ด้านล่างนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่
อะไรนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ส่งกำลังใจให้กันได้นะครับทุกคน เท่าไหร่วะเนี่ยเดี๋ยวถาม สวัสดีครับ กางเกงเลือกดูกางเกงก่อนกระโปรงในนี้ ไม่ใช่กระโปรงนั่นแหละ แต่มียัง
แต่ว่าสนับเดิม
เอ สวัสดีพี่ปุ้ยปุ้ยครับฮะโบนัส ไม่ต้อง เอ้ยถ้าพี่บาส ตอนนี้มันได้8ถ้าพี่เอ้ยถ้าโบนัสถ้าพี่ปาร์คไม่ลำให้โบนัสลำเลยไปถามพี่ปาร์คเลย
ฮัลโหลพ่ออยู่ไหนอ่ะ เออพ่อรถต้อยว่างปะล่ะ รถอาต้อยว่างเปล่า มาที่หารถที่งานได้ไหม
เฟี้ยวนะโอ้ขอบคุณครับ มาใครจะให้พวงมาลัย นิว
อะไรมาละลานหลังโรงก็อยู่
ในการหยุดไป 5วันนะฮะมาได้เลยแม่ชูยังอยู่ไหม
เนี่ยมันมายืนที่หน้าเราก็บอกว่าหน้าบอกว่า
แม่ชูฮะสนับสนุนพวงมาลัยลูกไหมครับแม่
โบใจเย็นไว้
เฟี้ยวนะ
ก็เลยมายืนละลานมาอยู่ ก็น่าจะ พ่อไง ก็อยู่ที่งานเนี่ยเขาอยู่บนโรงตอนนี้
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
บอกยัง
ถึงสักเพลงไม่ได้เลยไอ้เพลงด้านฟ้าเติมให้หน่อยยังไม่ได้รางวัล
วัดอะไรนะคุณแม่รู้วัดโบสถ์อะไร
เออ
เลยเนี่ย
เอ้ยไหนดูดิ
วัดพระโบสถ์บางปะ
อะไร
ซิปอยู่ไหน
ให้อยู่แล้วนะครับให้ไม่ได้หวยกิน หวยกิน คุณดูได้ไหม
โอเคครับพ่อ จัดการให้หน่อยไม่ไหวแล้วเพราะว่าเริ่มไม่คาราคาตัง
หรือไม่อยากจะบอก
เอาให้เด็ดขาดไว้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่ปุ้ยปุ้ยพรุ่งนี้นะวันนี้เยอะและสัญญาโอ้ได้เลยครับแม่
พ่อ
เชิญเลยครับใครมีความเมตตาสงสารนะครับก็ เดินมาให้ได้เลยนะครับ ศิลปินที่แต่งหน้าเสร็จแล้วก็แต่งตัวให้พร้อมเลยนะครับ
อะไรนะฮะ
เดี๋ยวนางรำกลับมาเราจะได้ออกรำถวายกันอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ
มอนได้แล้วครับโน หนู มันไซส์เดียวกันหมดเลยใช่ไหมครับป๊าเอ้ยครู
มัน
มี30 32 34
30มีไหมครับของหนู30
ไว้ตัดมาเพิ่มอีกไหม 2ตัวจะได้สัก 10 ตัว
ขอบคุณเสียงปรบมือนะครับ
เอาไหม
ได้ครับพรุ่งนี้ครับ
29 สัก2
วันนี้เยอะแล้วสัญญาโอ้ได้เลยครับแม่เราอ่านไปแล้วนี่หว่า พี่แสนอะไร ใจ ใจ สวัสดีครับ
ถามพี่นิวเนี่ย
อะไรลูก
ทำเป็นติดดีกว่าไม่ต้องเย็บนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
สีอะไรอ่ะก็ต้องดำหรอ
น่าจะดำน่าจะเข้ากันได้ทุกอัน
ฟ้าเบนเขาให้
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ใช่ใช่
พี่เบนจะเก็บไว้หรือว่าจะให้พวกผม
ขอบคุณ ยังใครที่อยากให้รางวัลลิเกบ้างนะ
ใช่ไหม
เราเลยนะ ตอนนี้ลิเกไปรออยู่แล้วนะครับยังไม่มีรถไปรับ นางรำไปนะครับ
แต่ของตัวเอาไว้กับหนู
รอวันแต่ง
สปริงเนี่ย